โอ้ยเป็นอย่างวะเดี๋ยวห้อยแมวโอ้ยเนาะ <laughs> มาเล่นอย่างอยู่ทั้งดังเลยโอ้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 ย
พอพอนอนหลับโดนแล้ว
โอ้โดนแล้วเฮ้ยลูกเอ้ยลืมไปเฮ้ยเขาต้องไปธุระกันเดี๋ยวโอ้แมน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 มามามาเรียนเสื้อผ้าแล้วเขาเออเออขอบใจลูกขอบใจโอ้ยเกือบลืมลูกเอ้ยไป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 ละไปมา
ดิวดิวดิว
บอยบอยมาดิดู
ครับครับ
มาเนี่ยเอา
ครับมาแล้ว
อ่าเบิ้ง เท่าไหร่
เท่าไหร่บอกเดี๋ยวเบิ่งกันเด้อ เสื้อเปื้อน เสื้อเปื้อนรอยหนึ่ง อืม มีเส้นเฮียใส่ไทยอีก รอยหนึ่ง ขี้หูหวาย อีกรอยหนึ่ง อ่า ร่วมกันหนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งความสกปรกร่างกายสามร้อยสี่ห้าหกห้าห้าร้อย ห้าร้อย รวมแล้วเอ่อสี่ร้อยอ่ะ <coughs>
ความสกปรกทั้งหมดสี่ร้อยบาท
สี่ร้อยสี่ร้อยสี่ร้อย
สี่ร้อยบาท
แม่นแม่นแม่น แบ่งเกว่าบ่เก
บ่มีเกหรอกนะ
ครับ ท่อนครับ ท่อนครับ
ขอบใจเอา
ทิปครับ
บักฮากินหัวมึงทิปมึงอยากได้เป็นร้อยบุนะบักฮาเนี่ยมึงนะ
โทษครับโทษครับจัดเสือให้ครับ
มันอยู่ใส่วะเอาทิปเป็นร้อยมันบอกเอาขึ้นมาทิปกัดกัดกัดมึงเลยกัดมึงเลยนี่นี่โอ้มึงจะฟันมึงเป็นร้อยมึงวะ
ครับครับโทษครับโทษครับ
อย่าไปอยู่กับมันนะสั่งกับเขานะอ๋ออ๋อเล็กเล็กเล็กเปิดประตูเนี่ยเปิดประตูเปิดเปิดเปิด เอ้ยเอาบักคามึงเอ้ยออกทั้งเข่าเข่าทั้งออกเฮ้ยบอกให้มาเข่าทั้งเองก็มาเข่า จะไปเอาทั้งออก
ยังกินเฮียเก็บใส่เก็บเอา อ่ะอันนี้เรียบร้อยแล้ว
เออเออขอบใจขอบใจเด้อออกทางนี้เออ
ไม่ได้พื้นสกปรกกูต้องถูอีกใส่มึงเด้มึงยานะมึงยานะเออเบาก็ได้เบาก็ได้หมอ จุ๊บจุ๊บ เฮ้ยเฮ้ยจุ๊บ ยำปิ้ง ไอ้สูตรผสม ปั๊บปั๊บแม่เอาร่ำร่ำร่ำ ร่ำร่ำไข่สด เฮ้ยใส่ทั้งไข่ทั้งเปลือก ชับปั๊บ เช็ค ดิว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 ใส่น้ำนิดหน่อยผสมน้อยเดียวดิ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 ว
มึงเห็นหยังอ่ะย่างไปย่างมากกูถูอยู่มึงเห็นบ่ฮะ เป็นบ้าบ่บักฮาเนี่ย
เช็คไว้เช็คเช็ค
อ่านี่ครับครับเข้ามาแล้วครับ เอ๊ะ ยังขึ้นเหนียวเถอะวะอันนี้มันยังวะเฮ้ยสบู่ซันไลแปรงลวดผ้าขี้ริ้วมันอาหารแม่มึงยังเนี่ยฮะ
ยังครับ
โอ้ยโอ้ยตายแล้วหยิบจานผิด
เช็ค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 
แน่เฮียอีกแล้วเห็นบ่
เรื่องของกูมึงหน้าที่ถู
เฮ้ยยกกับเขาได้แล้ว โอ้ยแม่มึงไง มันบักไดสาดมามาเต็มหน้ากูเลย
เอาเช็คหาย เช็คไปเช็คมาหายเลย
โอ้ยจะเป็นกูศูนย์เนาะบักหามึงไง บักนี่แหละโอ้ยมันเจอหมูผมไม่ยังพอพอโตหมูกับมึงอะนะมึงเห็นกูตีลูกมึงเห็นกูตีลูกบอก
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยบักหามึงเอาผักขี้ริ้วกับแป้งทองเหลืองไม่กูแดกมึงที่แดกได้ไง
วะเนี่ยก็เป็นสคันยังไง
โอ้ยตายตายตายบักไหนบักไหนมันเห็ดเฮ้ยมึงเป็นหยังกันฮะเห็ดหยังกัน
โอ้ยเป็นหยังเดี๋ยวนี้ออกมาก็บบอกเฮ้ยเนาะ
นี่ผักขี้ริ้วแป้งแป้งลวดมึงเอาไปแขกเขากินยังไง
แต่ว่าตอนนี้คนที่เขาไปกินข้าวเนาะที่รักเนาะเนาะหิว
เออนะ อามาผู้เดียวบ่ครับ
เดี๋ยวผัวนำมาค่ะ
เชิญครับ <laughs> เชิญนั่งครับโอ้โอ้เป็นอย่างไรครับ
คนกี่ทางค่ะ
อ๋อ
โทษครับโทษครับตัวนี้ครับตัวนี้ครับเชิญเชิญตัวนี้เลยครับเออเชิญเออเดี๋ยวเดี๋ยวดากมันมันมันไงไงก็โตครับเดี๋ยวเดี๋ยวครับเออเออจะได้นั่งสบายครับ อ่าครับบัดนี้ดากสัมผัสกับเก้าอี้พอดีครับย่า นั่งเลยครับเอาเมนูดู
ครับครับครับ ขอบคุณครับผมขอใหญ่โตเฮ้ยเฮ้ยมันเป็นยังไงวะเนี่ยฮะห้องอาหารเนี่ย
อืมพอดรักกันนะอิ
สาโอ้ยโอ้ยดังกูบักไหนเปิดเขาทั้งนี้วะฮะบักไหนวะฮะบักไหนมันเข่าทั้งนี้ฮะเออ
ชื่อชื่อ
อ่าครับเดี๋ยวขาเดียวครับข้าวเดียว
ปิ้ง เฮ้ย ปุ้ง
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยท่าท่ายมาจุลาดในวัยแปดสิบ หวัดดีครับ
เอ้ย เอ้ยก็สิแล้วเวียกแล้วงาน โอ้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 ย ขอโทษครับ
ครับ
มาเล่นสเก็ตคือกันบ่ครับ นี่ เร็วเข้า
โอ้ยแหม่มึงเอ้ยหัวโขกกูอีกหัวโขกกูอีกเฮ้ยเข้าตัวถือทางยังเสือกเอาอีกบอกเออโอ้ยหัวกูเดี๋ยวเดี๋ยวนี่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 คือการทดสอบจานจานบ่ดีจานได้แตก นอนสมอโอ้ยขี้งอนเฮ้ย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 ขี้งอนขี้งอน เปิดน้ำสนามมันไม่ได้นี่นี่นี่
โอ้ยบักฮากินหัวมึงไง
จัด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 
ไปเร็ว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  โชโช โช โช
จัดจัด
ไปเร็ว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  โชโช โช โช
นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับอาหารที่สั่งแม่มึงเอ้ยให้ไม่ดีก็มาบอกโอ้ยเขาตากูอีกนี่ นี่อยู่หน้ากูกำลังบริการแขกอยู่โอ้ยติดหน้ากูเอาขึ้นมาให้แขกขึ้นมาให้แขกเดี๋ยวมันขาดหน่อย
เห็นอย่างแบบนี้ฮะฟงเสนาไว้เนี่ย
เอาโทษโทษครับโทษครับเดี๋ยวผมจัดการเสร็จให้นะครับโอ้ยแย่ครับ
นี่ผู้จัดการครับแย่ครับบริการบ่ดี
มันหยังมาเนี่ย เส้นผมครับ ขาดใส่ได้ แสดงว่ามีดคมใส่ได้ครับเอาละครับผมหั่นไก่นะครับได้หั่นไก่ครับ ดิว ดิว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 เอามันอย่างนอไก่ตายแล้วแม่นบอกแม่นครับอะไรไก่ตายแต่ว่ามันบินได้มันเป็นยังไงนอนี่เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวขอโทษครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษปัดปัดคุณสโลกนอนมาแล้วเอ๊ะไก่มันตายแล้วจู
บ่กินอีกต่อไปร้านนี่ ไปจัดการมันไปจัดการมันเด้อลูก
เอ๊ะไข่ไก่มันออกมาได้จังได
โอ้โอ้ยโอ้ยไข่ไก่แตกใส่ตาโอ้โหโอ้ยไก่ต้มยังมีไข่อยู่
โอ้ยดีครับดีฮะ
ดีแม่มึงจังไหนไข่แตกใส่หน้ากู
เอ๊ะมันมีไข่ได้จังไหนผมไม่เข้าใจเบิ่งนะครับอย่าเดี๋ยวมันจะแตกใส่หน้าข่อยอีก
โอ้โอ้โอ้ยแม่มึงไอ้
ตีข่อยเฮ็ดหยัง
เออเอาเอาเกิดยังขึ้นเกิดยังขึ้น
ปัดไก่ครับปัดไก่ครับเอาไก่ไปเสิร์ฟครับโอ้ย
หนุ่มตายมึงแค่บักฮานี่ไหมโอ้ยเถ่าไก่ตายเลยยังหาเรื่องอยู่ออกไป
เกือบช่วยนะ
ออกไปออกไปออกไปมึงนี่ยุ่งอยู่ผู้เดียวเลยออกไปใส่หัวออกไปบักฮามึงโอ้ยเฮ็ดบ้านกูยุ่ง
ออกไปแล้วสบายปานมา
โอ้ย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 
เอ้ยเอ้ยมันเล่นมาเป็นมาเล่นในหยังนั่นเนี่ยโอ้ยเนาะเอ้ยนี่นะล้อหลุดหมดแล้วโอ้ย
ลุกลุกครับลุกครับลุกลุกยืนดีๆครับยืนดีๆครับโอ้โอ้โอ้ยโอ้ยสิเผาไปหลายผู้สาวก็ได้โอ้ยเอ้ทาคอยแน่เอ้แต่ดิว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 โอ้ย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 โทษครับโทษเฮ้ยเล่นมาเป็นยักษ์เกะกะว่าอยากเตะปากคนเดียวโอ้ยเนาะโอ้ยอย่ามาสากไก่หลายฮึบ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 
นิ้ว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 ได้เวลาแล้วออกเว้นเสร็จตีนเรียบร้อยเฮ้
ไม่ยัง
ออกเว้นแล้วพ่อใหญ่
โอ้มึงออกเว้นไปใส่อะ
ร้านสเก็ต
โอ้จิโก้เนาะมึงเนาะเล่นสเก็ตเนาะ
แมน
โอ้ยกูอยากเตะเด้จิโก้อะโอ้ยจิโก้บ่อย
เฮ้ยใช้ชุดเนี่ยละมันบ่อยเด้พ่อใหญ่คอยได้เป็นเศรษฐีแล้วเด้บัดนี้ เก็บอันเก่าใส่เตาเตาอบเรียบร้อยซักแห้ง <laughs> เออไปได้ไงเด้อ
เออมึงฝ้าวมาเฮ็ดงานมันถือตรงเวลาเด้อ
ไม่ต้องห่วงไง
เออแม่มึงเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยไปใส่ฮะ ออกไปใส่
หมดเวลาแล้วครับผมจะไปหากินข้าว
มึงกลับมาให้ทันเวลาทำงานเข้าใจบอก
ครับผม ติว ฮิตติวโทษครับ
โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าอย่า
ฮึบ แฮ่ แวบบ่ต้องเสียค่าผ่านประตู มืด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  มืดมืดมืดโอ้ยโอ้ยเนาะเก็บมันโอ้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 ยคือเตะเก่งจังเนาะตึง เก่งนะเตะหมวกใครได้เฮ้ทะลึ่ง เหงือ เหงือ เหงือเหงือ
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโทษครับโทษครับโอ้ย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 ตายแล้วเคยตายแล้วโอ้ยโอ้ยมาจากไกลมาจากยักษ์
ว้าย
ขอโทษครับผมเด่นไม้ครับพัดไม้
แวบ
ดิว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 
ดิวดิวมึงมาดิวใกล้กูไหลด้วยบักฮากินหัวมึงกูเขาจะหัด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนำผู้สาวนำหมดทันอยากจะไว้บักฮากินหัวมึงไง
ไอ้ได้ได้ได้แนว ดิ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 ว ดิว ดิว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  เอาพวกเขาก็หยุดกันหมดเอาไม่ได้หรอกมันต้องเบิ่งรายการโชว์ไอ้นี่มาเนี่ยเดี๋ยวเราโชว์เก่งๆเห็นมาเรามีสเต็ปใหม่ๆลวดลายว้ายสมน้ำหน้า เฮ้ยถือตีนผมขอโทษนะครับเด้อ
โอ้ยยังมาล้มทับกูอีกอย่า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 มาล้มทับกูเด้อโอ้โอ้โอ้
โอ้ย
เออหงายหลังเป็นหัวฟาดตายรถเออหงายหลังเป็นหัวฟาดตายรถ
บ่บ่หงายดอกเด้อจึงจึงจึง
เออเออเอามาคามึงเอ้ยจะมันแกล้งกูเนาะ
เนี่ย มันหยังวะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมสีลมครับโอ้ยโอ้ยมาหา
ต่ำผมแบบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีหยังครับมีหยังกันครับมีหยังกันมีหยังกันคุณไปจ่ายค่ารองเท้าก่อนคุณเขามาเล่นมาได้ไปจ่ายค่ารองเท้ามันเรียบร้อยซะก่อนเร็วเขา อืมไม่เห็นกู
ไก่ไก่สิเป็นละที่รักเอ้ยผู้สาวที่รักฐานแน่ด่าลิงเฮ้ย
คนผีบ้าอย่างก็บอกตามตื้อบ่เศร้าโอ้ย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 ล้มล้ม
ล้มไปเลยล้มไปเลย
ล้มไปเลยโอ้ยขากำแพงหลากำแพงทะลึ่งเนาะได้โอกาสเนาะหายำเจ้า <laughs> ก็ยังว่าจะมากอดข่อยเองเด้ เฮ้ยกอดผู้ชายบางหันละอุ่น
เออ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  นี่แน่โอ้โอ้มันยังวะเอ๊ะแลนมาดีๆมันคือลมมาล่อบ่หมุนมอง
จักแล้ว
ข้านเอาดีบ่เออ
เงับ
โอ้ยโอ้ย
ดิวดิวดิวนะครับผมสิผ้าสิผ้าโชว์โชว์โชว์สเต็ปสเต็ปใหม่ๆ ฮะมาเลยมาเลยมาเลยอ่าจับแบบนี้ครับเดี๋ยวไปนะครับปิ้ว
โอ้โอ้เอ็ดกูลมยังบ่พอเสือกเอาผู้สาวกูไปเต้นอีกโอ้ยมันขี่ที่หัวใจกูโพดเบิ่ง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 กูใกล้เป็นแล้ว กูเป็นเมื่อใดกูจับมึงได้แล้วมึงกูจะหักคอมึงน้อยๆนะมึงตะเบิงมึงตะเบิงมึงตะเบิงไก่แล้วไก่แล้วไก่เป็นแล้วกูว้าว มึง
ไปทางนี้ดีกว่าเนาะ
พุกเลยมึงมึงเอาผู้สาวกูไปใส่มาฮะมึงมาเห็นหยังใส่หน้ากูจังสิโอ้ยมาคากินหัวมึงกูจะหงายหลังอยู่แล้วโอ้ย
มันหยังมันหยังไปไงอย่าเครียดที่เรา
เฮ้ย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 
โอ้โอ้ยเกือบหงายหลังมึงจะบ้ากูเต้นยังเนี่ยเต้นเต้นล้ำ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 ต่ำพุ่งอ่ะตีบ่ถือตีบ่ถือเอ้ย
ว้าวว้าว
มานี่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 แวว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  เก่งให้
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
มึงอย่าจิ้มเข้ามาโอ้ยพุ่งที่ซอดว้าย เอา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 
โอ้ย ลุกครับลุก มา เห็นบ่บอกแล้วจัดการสนามว่างแล้วบัดนี้พิว อ่าขึ้นรองเท้ามาครับบ่ต้องยุงบ่ต้องยุงเดี๋ยวกูถอดเอง โอ้ยเฮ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 ้ยกิ่งบ่ได้ก็ย่างเอาเว้ย ย่างบ่ได้ก็หูดเอา ครับเรียบร้อยแล้วครับ
มาแล้วฐานะที่รักจ๋าโอ้ยบักน้อยๆ
ลากกันเด้อ
โอ้ยบักน้อยๆ
ลากกันเด้อพ่อใหญ่เด้อเอ้ยเอ้ย
มึงจะเป่ากูที่หงายหลังโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยคนกี่ทาง
ไปได้ครับไปได้ครับเออ มืออื่นพ่อกันไหมได้ค่ะเด้อครับครับโอ้ยมันไฟตีหัวจะตลกหลาย บ้านอยู่ใสอยู่นี่แหละค่ะ
อยู่ใสละบ้าน
อยู่ใกล้ๆ
เออเออนี่ครับหน้าบัตรของผมครับ
มีหยังโทรหาผมได้เลยครับเด้อครับเด้อ ยินดีรับใส่เสมอโอ้ยค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ ครับ
เมื่อยังครับ ในเวลาที่ผมต้องเข้าประชุมนะครับ
ถือโอกาสลากันได้ครับเด้อ ไปได้ครับเด้อเดี๋ยวสิมาใหม่มาเป็นลิงสเก็ต
โอ้ยเนาะเป็นแม่นเนาะ
เป็นจังไงลูกมวนบ่มวนค่ะแม่มวนมวนหลายจะแท้เลยค่ะ แล้วเป็นจังไงล่ะผู้เฒ่าอ่ะ
ยินดียินดีพ่อ
ว่างั้นพ่อลูกสาวหอดบ้านแล้ว
ที่ครับโอ้ เฮ้ยมานี่ดู บริการแขกดู
ครับครับครับสั่งเลยครับ
อันนี้มีจานนี้บ่
มีครับมีครับ อืมครับครับครับได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ปากกาคือครับเดี๋ยวจดนะครับ
อย่างว่ารับออเดอร์จดใส่แขนเสือ ฮะอ่า
ครับรับรองได้แน่นอนถ่าครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวมา
โอ้ยมันจังไดวะพ่อเนี่ยมาหอดมันก็สร้างความเจ็บปวดเลยเนาะ
นี่ลุงเขาสั่งอาหารมาเด้อนี่เด้อตามสั่งนะกุ้งเผาแล้วก็เนี่ยต้มซุป
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวกูจัดการนะมึงมาดึงหนวดกูอย่างฮะ
ดึงเล่นมาได้บ่หยอกกันน่ะ
มึงบ่เป็นหมูกับกูเด้
เอาหมูเดียวกันละเว้ย เฮ้ย
เออเป็นหยังฮะทาอยู่ปานใดก็บ่มา
เจ้านั่นน่ะบ่มา
อืม
โอ้ยเปื่อนหมดเลยลูกเอ้ยเสือพอ ไปกินยังกินไปกินเข่าบ่ได้เรื่องเป็นยังไงพ่อไปกินเข่าบ่ม่วนนี่หนูไปพ่อผู้นึงมากค่ะ เป็นผ้าเหรียญสเก็ตม้วนม้วน อันนี้ยังมีน้ำบัตรมาด้วยเห็นบ่
โอ้ สงสัยเป็นคนมีฐานะดีเออดีลูกคบคบคนฐานะดีดี
ฮัลโหล
ฮัลโหล
เออคุณบ่คะค่ะค่ะค่ะ
เออผมอยากพาไปงานปาร์ตี้ครับงานปาร์ตี้
อืมไปค่ะ
เอ้ยเดี๋ยวพ่อกันแน่
อ๋อ
เห็นยังโทรหาไผ เอาเอาไปเสิร์ฟเดี๋ยวนี้ อาหารที่เขาต้องการกุ้งเต้นเอาไปเสิร์ฟเขาเร็วเขาไปแม่ ออกไปเลยเดี๋ยวมันเศร้าเต้นออกไปกุ้งเต้นเออ โอ้ยซาเว้ยเอามาแล้วครับกุ้งเต้นกับกุ้งเผาแล้วก็แกงซุปที่สั่งครับอ่านี่ครับเรียบร้อยครับเออขอบใจขอบใจนี่ครับอันนี้ซุปใสครับซุปใสใสจริงลิงครับใสใสเลยครับเออซุปใสแล้วซ่อนซ่อนอันนี้ครับมันอย่างนี้แมวเฮ้ยอ้าวเฮ้ยกุ้งเต้นคือเป็นแมว สั่งกุ้งเต้นไว้ได้แมว
เฮ้ยหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะโอ้ยมาอยู่บ่ค่ะ
อ๋อที่รักเฮ้ยงานปาร์ตี้ใหญ่ที่สุดเลยเนี่ยจะบอกมา
อืมเออสวัสดีค่ะหวัดดีค่ะนี่ลูกสาวคุณบ่
แมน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 
เป็นหัก ดีดีดีนี่จะไปจะจุดปะโอยอุตส่าห์แต่งตัวอย่างดีสิไปงานปาร์ตี้
ฮะเชิญเลยครับที่รักครับ
อืมสบายดีเนาะสบายดีค่ะนี่นี่นี่เป็นแฟนแฟนโอ้ยเอ้ยแฟนค่ะ อ๋อแฟนคุณบอกเล่นสเก็ตเก่งเนาะ
โอ้ยดอกจะเป็นจุดไต่ตำต่อเฮ้ยเฮ้ย
เห็นเข้าตาเขียวมาเลยค่ะสองสามมือไปฝึกสเก็ตมาตาเขียวเลย
เอากลมอุดรูด แม่บอกน้อยโอ้ย มันก็เป็นแนวนี้เนาะโอ้ยลมสิสวานโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เป็นหยังคะเป็นหยัง
โอ้ยบ่สบายเออถ่าจะข้าวกันไปพักก่อนโรคหัวใจกำเริบ
โอ้ยระวังค่ะระวัง
โอ้บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังคุณตามสบายก่อนเด้อเออหากินหาอยู่กันก่อน
ค่ะค่ะบ่ต้องห่วง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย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 เป็นลมโอ้ยโอ้ย ดิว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 
ท่านหลอดมาแล้วครับ
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ สวัสสบายดีเลยครับสบายดีค่ะนึกว่าตลอดสิบ่มา
โอ้มาครับมาครับได้รับเชิญแบบนี้ต้องมาแน่นอนเลยทีเดียวครับคือว่า โอ้ยหลอด หลอดกาแฟ เฮ้ยบักหลอดกาแฟ
นี่บ่ลูก
หลอดบ่ลูก
ค่ะ
อืม
ไปทางนี้ดีกว่าค่ะ
ครับครับ
ดีขึ้นครับเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับโอ้โอ้ โทษโทษโทษสุภาพสตรีผ่านกลับขึ้นยังเก่า
โอ้ยมันยังยังครับเดี๋ยวนี้
เชิญครับเชิญนะ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเออเออคือว่า
อ่ะครับสเก็ตครับสเก็ตสเก็ตโชว์ครับโชว์สเก็ตครับ อย่าอย่าอย่าหยุ่งอย่าหยุ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวใส่เลยน้องเท่า
โอ้ใส่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์กันมานี่โชว์กัน <laughs> ปาร์ตี้สเก็ตสเก็ตปาร์ตี้
ครับเรียบร้อยแล้วครับ เออเบิ้งซื้อไม่ได้ให้ดอก โอ้ยกวนตีนเลย ไปครับเชิญครับเชิญครับเออโชว์เลยครับโชว์โชว์เล็ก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 
อ่า แวบเมื่อโอ้ยเจ้านี่แม่งยุ่งจะด่าคนเว้ย
แวบ
โอ้ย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 
เฮ้ย โอ้ยครับลุกครับลุกครับลุกครับคุณผู้หญิงครับลุกลุกลุกครับลุกเออเออเออโอ้ยเออเออเฮ้ย เริ่มคนกี่ทางดูให้ โอ้ยโอ้ยจะเป็นยังดึงผมลงไปน้ำเอาลุกไหมครับลุกขึ้นลุกอย่าเปิดกระโปรงครับโอ้ยเป็นอย่างนี้เป็นแบบนี้
เป็นยังเห็ดเมียเขายังแบบนี้ฮะ เออไม่อยากไม่ก็นี่ยังวะไม่เห็ดเมียว่ายังเนี่ยฮะแน่แน่แน่เด้งดึงเด้งดึงเด้งดึงแน่แน่นางเด้งดึงเด้งดึง
โอ้
ยล่มเป็นระนาวล่มเป็นระนาวเฮ้ย กวนกูบอกบักหลอดบักหลอดกาแฟ บักหลอดกาแฟเดี๋ยวมึงหูสำนึก
เจ้าคือกันละเจ้าพาผู้สาวเขาไปกินเขาในห้างคอย
สมน้ำหนา
สมน้ำหนาถือซะถือซะเนี่ยโอ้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 ย
มันอยู่กับอย่างครับกู
โอ้ยตายแล้วพระผู้เป็นเจ้าซอยแล้วเนี่ยขนาดหัวฟาดมันตายเลยนะน่ะ
ไม่ต้องห่วงนะครับเด้งดึงได้ครับ
โอ้ยโอ้ยบ่ไหวบ่ไหวบ่ไหวอืมมีแต่เรื่องวุ่นวาย
โอ้ย
งานปาร์ตี้แบบนี้บ่ไหวดอกไปไปเอาออกไปออกไปแล้วเร็ว
โอ้ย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 ไหลบ่ทันโอ้ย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 ต้องยองยองกับมันยองยอง
โอ้ยค่อยสิล่มค่อยสิล่ม
โอ้โอ้โอ้ย เอ้ย เรียบร้อยเลยโอ้ย มีอย่างครับมีอย่าง
ทางในค่ะทางในค่ะ
เฮ้ยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ย ตัวก็กวนมานี่ตัวก็กวนมานี่
นี่แหละ ยอมไปจับซะดีๆยังที่ยอมอยากได้อะไรมาอยากจับได้อะไรมาเฮ้ยได้นิ้ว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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยไหวเลยเขาก็ไปซอยเขาจับซอยตำรวจจับไปแล้วเขาซอยตำรวจจับโอ้ยมันไปแล้วไปแล้วริ้วริ้วไปแล้วไปแล้วโอ้โอ้โอ้ยหนากู
โอ้ยหมวก ไปแล้วเด้อ
เร็ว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 ตามมานะ
มันยุ่งกันอย่างกับกูเดี๋ยวนี้เฮ้ย
เออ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 อยู่อยู่น้ำไปน้ำไป น้ำไปจับไม่ได้บักโตก็กวนท่านหลอดบักหลอดกาแฟ
ไปละเด้อ บ๊ายบาย
โอ้ยบักฮามึงเอ้ยจองดากรถไปจ้อย เท้าเนี่ย